สวัสดีครับ เอส Play นำทุกท่านไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาลครับ เป็นเกมระหว่างนครศรียูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เกมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นนครศรียูไนเต็ดครับในชุดสีดำได้เขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ วางยาวขึ้นหน้าจะให้กับเอวันโดลูกนี้วิ่งแซงได้เอาแล้วครับเอวันโดหลุดเข้าไกโทษแล้วซัดลูกนี้โอติดเซฟครับโอ้โห ปิยวัฒน์เซฟมือเดียวครับโอ้โห
เหมือนกับไป ตั้งให้เอวันโดเลยครับนี่ครับสกัดแล้วไปชนตัวนี่ครับ กลายเป็นวางนี่ไม่แทบไม่ต้องแต่งเลยนะครับแต่ว่าก็จับทีหนึ่งก่อนก่อนจะยิงแต่ว่า สุดยอดจริงคือปิยวัฒน์นี่เซฟมือเดียวครับนี่ครับมือซ้าย บล็อกไว้ได้ครับ
เอ็กซานเดอร์คาปิโซดาเปิดโด่งโด่งนี้ชกไม่โดนเอาแล้วชัดเรียบร้อยเลยครับ นครศรียูไนเต็ดขึ้นนำครับจากอดิศักดิ์เสนสมเอียด
ก็ได้ลุ้นจังหวะคอร์เนอร์ จังหวะนี้ กระโดดขึ้นมาชกไม่โดนครับ ปิยวัฒน์อินทรพิมพ์นี่กระโดดชกครับสุดปลายมือไม่โดนแล้วก็เรามาตกใส่อดิศักดิ์เสนสมเอียด แม่ก็สมาธิดีนะครับบอลตกนี่ก็เหวี่ยงเท้าใส่เลยครับซ้ายข้างถนัดของเขา กับอีวานโนปาริสต้านี่ครับต้อง แท็กเข้าไปอ้าวลูกนี้มงไม่ดี ออกมาเคลียร์ครับทาง โอ้โหดีของหลังณรงค์ฤทธิ์ช่วยเซฟไว้ได้แซมมวนออกมาตัด มาดูจังหวะได้ลุ้นครับนี่ครับ ณรงค์ฤทธิ์โขกมาแล้วมันสั้นไปนะครับออกมาก็ คลุกคลิกครับณรงค์ฤทธิ์แต่ว่าก็ไปช่วยแซมมวนตามไปแก้ไขไว้ได้นะครับ
วางข้ามมาขวาเลยเนติธรครับโยกมาเล่นด้านนี้บ้างเลี้ยงจี้ สับขาล็อกอยู่เพื่อนยังไม่เติมไหลออกมารัชชานนท์เปิดโด่งโด่งได้มงด้วยครับ แต่ว่าบอลแล้วไม่เบาครับแล้วก็ไม่เข้ากรอบ
พอมันโด่งมันจะกดลงยากกันครับ การมง ของเพื่อนนี่ <laughs> มันต้องเทคแล้วต้องกดแล้วมงให้แรงด้วย
รอเพื่อนอยู่ ให้สั้นๆชิงคืนลูกนี้สวยครับเอาละครับศิรุตเปิดลูกนี้
โอ้โห
ไม่ดีครับเพื่อนไปรออยู่เสาสอง
บราซิลครับลูกนี้มาดูลีลาของประกิตดีพร้อมครับนี่ครับแหมกระแทกส้น
ประกิตหยอดโด่งโด่งได้มงด้วยลูกนี้โอ้โห แม่บอลหลุดเสาไปนิดเดียวครับ
ขึ้นไปคนเดียวไม่มีตัวมาร์กด้วยตรงนี้ขึ้นไปดีแล้วก็หลบจังหวะ มาร์กของตักรัฐธาดินได้ก็ ลูกนี้มัทวุฒิหวดไปแล้วยังไงอ้าวณรงค์ฤทธิ์วิ่งเข้าใส่ต้องวิ่งก่อนเลยครับทางมัทุซูซ่า ไปอย่างไวอ้าว แซมมวนนี่มาจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเลยนะครับวิ่งมา จะลุยมัทุซูซ่าครับ แต่ผู้ตัดสินดูชูขึ้นมาเหมือนจะให้แค่ใบเหลืองครับ นี่ครับเหมือนจะวิ่งเข้ามาหวดแต่ว่าก็เหมือนจะ ค้างไว้หน่อยนึงครับ
เดี๋ยวดูจังหวะหลังจากนั้นนี่นะครับมีใบแดงครับ โอ้โห
ก็มา ก่อนหน้านี้ควักเหลืองเข้ามานะครับผู้ตัดสินก็เปลี่ยน คำตัดสินครับ อ๋อเป็นแซมมวนครับผู้รักษาประตูโอ้โห อาจจะไม่เกี่ยวกับเกมแต่ว่าอ๋อนี่ก็หวดมาแหมก็ข้อพับ หวดสูงครับมันก็ดูโฉงฉางน่าเกลียดครับภาพมันก็จับไม่ทันครับว่าเขาทำอะไรเพิ่มมากกว่านั้นไหมเนี่ยครับเขาวิ่งมาอ๋อนี่ครับโอ้โหมีสาวหมัด ใส่มาทุซูซ่าด้วยนะครับอืม
เอาบอลลงนี้จิตปัญญาฉกไปลุยมาเองจิตปัญญาหลุดเข้าเขตโทษแล้วก็คลึงหลบแล้วก็หลบอีกทีนึงหลุดทะลุเข้าไปแล้วหลอกทีนึงยิงแคบเรียบร้อยครับโอ้โหเหนือชั้นครับ ลูกนี้ วันแมนโชว์ครับแต่ต้องดูว่าจะเป็นประตูของใครครับจิตปัญญาหรือว่าเอบันโด
อิวาโนปาลิสตา แล้วก็ปรีเข้าปาดเข้าซ้ำไม่เหลือครับไม่มีธงด้วยนะครับนี่ครับล็อกเสียจังหวะไปแล้วพูดครับเอียงชอน แล้วก็พยายามจะยิงมุมแคบครับดูบอลเลี้ยวแล้วเนี่ยน่าจะยังไม่ น่าจะไม่ข้ามเส้นครับ ต้องเป็นอิวาโนปาลิสตาก็มาซ้ำ
โอ้โหหลอกหลอกหกคนครับรวมถึงผู้รักษาประตูปิยวัฒน์ด้วย โอ้จิตปัญญานี่เพิ่งลงมากำลังสดด้วยครับโอ้โหคลึงหลอกหลบอีกทีนึง คือตรงนี้ไม่รู้ว่าบอลมันข้ามเส้นไปหรือยังครับ ถ้าเป็นประตูของจิตปัญญาก็จะสมบูรณ์แบบเลย
เนี่ย นี่ครับว่าแทบจะข้ามเส้นไปแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความโชว์ก็ ปรีเขาซ้ำเข้าไปยูโนปาลิสตาครับแต่ว่าไปลุ้นนครปฐมอุทัยธานียังไม่เตะครับอ้าวลูกนี้โอ้โหแล้วก็ยังไงครับชาคอน ปัดได้ทุบมาแล้วก็โอ้โหจะเอี้ยวยิงแล้วก็ เป็นเป่าแฮนด์บอลนี่ครับโอ้โห วดยิงเข้าไปเลยครับฝ่าบล็อกฝ่ากำแพงเข้าไปสมาธิยังดีครับชาคอนครับแหมเป็นผู้รักษาประตูสำรอง ยังเป็นรองหนึ่งประตูนะครับนครศรี
ของปั่นลูกนี้เอ้า
อ้าว
รับหลุดมือเข้าไปเลยครับ โอ้โห แล้วก็มาพร้อมกับเสียงนกหวีดสุดท้ายของเกมครับโอ้
นาทีสุดท้ายพอดี
โอ้รับ
ลูกนี้มันกระดอนพื้นก่อนนะครับ
พลาด ครับ คือจะรับให้เข้าซองเลยครับ
เก็บสามแต้มไปก่อนครับทีมเจ้าบ้านนครศรีปลดล็อกได้สำเร็จครับ เป็นชัยชนะนัดแรกรอบสิบเอ็ดนัดนะครับ